พบ สำหรับบุตรหลานของเราอย่างเช่นเพลงเมื่อกี้นะครับเพลงเมื่อกี้ที่ฝ่ายเทคนิคของเราได้ตัดต่อ
ก็คือมีลบข้างหน้าก็คือไม่ดีถ้าไม่มีลบก็คือดีบางคนไปเก็บของได้หรือว่าทำความสะอาดช่วยเหลือก็ได้คะแนน ถามว่าคะแนนติดลบส่วนมากมาจากไหนเดินมาสายสองทะเลาะวิวาท
มีสอง บุษกรไหนบุษกร บุษกร
ข้อดีลงมากก็ได้ เอ็ด สังคมนะอะไรก็ว่าไปตามที่ความสามารถที่ลูกของเรานั้น ทำได้ นั้นถ้าคะแนนดีก็เชิญจากห้องที่
มีสอง
มันเป็นยังปิดเอาไม้ก็ได้ตัว
เป็นยังไงล่ะ ไหนมีหยังแน่อาการ นั่น
สวัสดีครับ เป็นจังไดติดลบอยู่บ่
ว่าติดอยู่ผมก็บ่เห็นผมได้ขันซ้ำนี่ เป็นยังไงยังได้ติด
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับขอขอบคุณสวัสดีครับ
เข้าใจไหมเรียบร้อยแล้วลูกไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณก็นั่งให้ เออ จะแก้ให้เลยไหม
แก้เลย โอ้ใช่
แก้ได้เลย
จัดการให้ไม่เป็นไร
ถ้าหลานสาวคนเดียวไอ้คนที่จะได้กินนมแล้วเลยค่ะแต่ว่าแล้วก็ไปแก่ที่เราไปล้างจานใช้ล้างมือเลย
ช่วงนั้นเครื่องมันยังไม่มี
เครื่องมันเข้ามา
เครื่องยังไม่มีพวกนี้ก็เลยแต่มันอยู่ในบันทึกที่อยู่
มันนั่นได้หรอกลูกไม่เป็นไรหรอก
แก้
เราเราคิดว่าเราไปล้างจานลูกเขา
มันเป็นของเก่า มันเป็นของเก่า
ผมบอกแล้วว่าเนี่ยมันมันศึกษาไปอยู่อาทิตย์เศษ เพราะว่าเขา
ไม่ช่วงช่วงนั้นเราไม่มีเครื่องไงที่เราตั้งแต่เรารู้ห้องนู้นนะ แต่จำได้จำได้ว่าพี่เป็นคนเออ
ที่เราไปเราไป ไปก็ใจแท้
เราเราไปล้างจาน
บ้างลูก เอาหมดนี่แล้ววะ
เอานิดหน่อยมันคือบอกเขามากิน
นิดหน่อย
การลองวันละบอกตัวหมูนะ
นะคะ
ผมก็ออกไป เพราะว่าคณะเราตั้งเครื่อง
ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
เรียนท่าน รองผู้อำนวยการวุฒิขจร ท่านคณะครูท่านผู้ปกครอง ท่านนักเรียนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางโรงเรียนบัวขาวได้เกียรติกระผมนะครับนายสุวรรณศักดิ์ต้นพัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผักบง ได้ มา กล่าว ในงานโครงการ สายสัมพันธ์ บ้าน กับโรงเรียนในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ทราบจากหนังสือที่ได้เรียนผมไป
น้องรัฐเอ้
นะครับว่าเป็นโครงการที่ดีอย่างยิ่งนะครับเพราะ
ย วัตถุรู้แต่สือ อืม
รองผู้อำนวยการครับเป็นครั้งแรกที่ทางคณะครู นะครับอาจารย์จากโรงเรียนบัวขาวได้ออกมาพบปะผู้ปกครอง เป็นครั้งแรกเป็นปีแรกนะครับ ดังนั้น ในส่วนตัวผมนะครับ ถึงแม้ว่า จะไม่มีลูกสาวได้ไปเรียนที่นั่นแต่ก็มีหลานชายหลานสาวนะครับที่ได้ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนบัวขาว ก็ ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่มีโครงการอย่างนี้และยินดีและขอต้อนรับนะครับคณะครูทุกท่านนะครับที่ร่วมโครงการนี้ ได้มาพบปะพี่น้องผู้ปกครองในครั้งนี้และขอขอบคุณอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าสิ่งไหนนะครับมาวันนี้ บางครั้งนะครับบางที่ จะนัด แต่หัวค่ำรวมกันแล้วถ้ารวมทั้งโรงเรียนแล้วก็คงจะประมาณร้อยสามสิบนะครับอันนี้ก็ดูดูแล้วก็มากมายนะครับผู้ปกครองส่วนมากผู้ปกครองมากันก็เกือบ เกือบหกสิบนะครับ อย่างไรแล้วนะครับโครงการนี้นะครับและกล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดในโครงการนี้ด้วยก็ยินดีนะครับเมื่อ มา พบอย่างนี้ได้มาร่วมโครงการอย่างนี้แล้วรู้สึก ปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเห็นความตั้งใจของท่านผู้ปกครอง นะครับอยู่ทางบ้าน นะครับเห็นความตั้งใจจากคณะครูนะครับจากโรงเรียนที่เราร่วมสายสัมพันธ์ด้วยกัน วันนี้จุดประสงค์นะครับท่านผู้ปกครองคงได้รับหนังสือไม่ทราบนะครับได้รับหนังสือหรือเปล่าครับหรือทางโรงเรียนทำหนังสือส่งถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ผมชอบในเรื่องการร้องเพลงเรื่องดนตรีเรื่องความสนุกสนานด้านนี้ด้วยท่านก็จะรู้จักยินดีเห็นท่านมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ขอฝากต้อนรับและโครงการนี้จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็อยู่ที่กับครู กับ ผู้ปกครองของนักเรียนนะครับ ทุกท่านเพื่อมาเจอกันอย่างนี้แล้วรู้จักวัตถุประสงค์จุดประสงค์
ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลคือท่านรองวุฒิจรค่ะ ต่อมาก็คุณครูสิริกัลยาแข็งแรงค่ะ คุณครูพัฒนานันท์ทองตันค่ะ คุณครูชุบาพรดวงจันทร์ค่ะ คุณครูฤทัยการศรีค่ะ วันนี้ก็คุณครูอุไรวรรณชัยวงศ์ค่ะ
ท่านสงวนศักดิ์ โชคทัศน์นะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลคำบง ท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ ผมขออนุญาตนะครับ ขอยืนใกล้ๆท่านผู้ปกครอง รู้สึกว่าสแตนจะอยู่ไกล คนที่มีปัญหาคนที่ไม่มีปัญหาเราก็ร่วมมือกันส่งเสริมให้เขาดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ได้ ถ้าโรงเรียนจะอยู่ณที่ตั้ง คุณครูอยู่ในโรงเรียนรอให้ผู้ปกครองไปพบ ไปตลาดบัวขาวเอ๊ะอยากเข้าไปโรงเรียนอยากไปถามความก้าวหน้าของลูกหลานเป็นอย่างไรบ้างผลการเรียนเป็นยังไงความประพฤติ เป็นยังไงบ้าง คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก ที่ท่านผู้ปกครอง จะเข้า เข้าไปโรงเรียนแล้วก็ไปถาม สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราทราบดีว่าเป็นเรื่องที่ยากเมื่อเราจึงออกมาพบท่านถึงที่ทำการที่วัดภายในตำบลนะครับถ้าจะให้ออกไปพบทุกหลังคาเรือนก็เป็นเรื่องที่ยากเช่นเดียวกันก็ต้องใช้เวลา มาก พอสมควร นะตรงนี้ เราตระหนักดีตำบลมีสิบสองตำบลเราไปทั้งสิบสองตำบลครบแล้วตอนนี้ครบแล้วก็ไปเวลาเนี้ยช่วงเวลาหกโมงเย็นถึงสามทุ่มเหมือนกับที่เรานั่งอยู่ที่นี้ คราวนี้เราก็มาดูว่า นอกเขตอำเภอกุชินารายณ์ มีลูกศิษย์ลูกหาของเรายังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งแห่งนี้ เราสำรวจดูแล้ว มีลูกศิษย์ลูกหาของเราที่เรียนอยู่ที่นั่นณปัจจุบันนี้ไม่นับศิษย์เก่านะครับหกสิบเจ็ดคน ก็เป็นจำนวนมากพอสมควร พอที่เรา ต้องออกมาดูแลออกมาพบปะกับท่านผู้ปกครอง วันพรุ่งนี้วันศุกร์ เราจะรวมหมู่บ้านรอบๆอำเภอห้วยผึ้ง และก็ในตัวอำเภอห้วยผึ้ง